ไปแล้วนะทุกคน พี่เพชรจ้าค่ะ วันนี้ค่ะมาร่วมแสดงความยินดีใช่ไหมคะกับงาน
ขา ใช่ครับอวตารตัวใหม่ล่าสุด
เป็นไงบ้างคะรถไฟฟ้า
รถไฟฟ้าก็น่าจะ ครองโลกในอีกไม่นานนะครับไม่น่าจะเกิน20 ปีใช่ครับ
ใช้คำว่าครองโลกเลยเหรอคะ
ใช่ก็ครองโลกครับเพราะว่าทางยุโรปเนี่ยตอนนี้เขาก็มันมีกฎหมายอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น Porsche BM Mercedes-Benz ทุกอย่าง จะต้องหยุดผลิตเครื่องยนต์สันดาปตามกฎหมายโลกนะครับใช่ที่เขาคุยกันไว้นะครับอีกไม่กี่ปีก็ต้องเป็นไฟฟ้าหมด นะครับไม่ว่าจะ Ferrari Lamborghini ทุกอย่างตอนนี้ต้องพัฒนาเป็นไฟฟ้าหมดครับ
อยาก
อะไรนะครับ
รถไฟฟ้าที่ว่ามีกี่คันแล้ว
ยังครับผม
เพราะว่าไม่มีที่จอด
ยัง ไม่ใช่ไม่มีที่จอดแต่ว่า ผมเป็นคนชอบรถเก่าๆชอบรถวินเทจอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็เลยแบบว่ายังอินกับ
รถแบบเก่าๆอยู่
รถเก่าๆอยู่ใช่
แล้ววันที่เขาจะครองโลกอ่ะเราจะเปลี่ยนใจไหมมาใช้เขา
เปลี่ยนสิ อยากเปลี่ยนสิเพราะว่าอย่างอวตารเนี่ยก็ถือว่าเป็น ท็อปสุดของรถไฟฟ้านะครับที่แบบมีนวัตกรรม เหนือขั้นที่สุด ใช่ในตอนนี้ใช่ครับ
เราเป็นคนที่สะสมรถอยู่แล้ว
ครับ
ใช่ไหมคะพอมีรถแบบนี้ออกมาคุณสมบัติแบบนี้แบบดีไซน์แบบนี้ออกมาเราแบบยังไงบ้างคะเราอยากจะสองสามคันซื้อสักสองสามคันมาจอดเล่นที่บ้านไหม
ยัง ยังครับยังเพราะว่า คือเราเป็นคนที่ไม่ได้ขับรถเอง ส่วนใหญ่ก็จะเป็น คุณลุงที่ขับให้ตลอดใช่ครับ ก็ เลยนั่งรถตู้กันไปก่อน ได้นั่งรถตู้ไปก่อน
อ่ะอวยพรหน่อยค่ะให้
ครับก็ขอให้อวตารเนี่ยก็ มีลูกค้านะครับจริงๆลูกค้าของเขาก็หนาแน่นอยู่แล้ว
ค่ะ
ด้วยเรื่องของเทคโนโลยีนะครับความทันสมัยความสะดวกสบายที่ไม่ต้องพูดถึงเลยเพราะว่าระบบเบาะนวดอะไรเมื่อกี้นี้ภูริแป้งออนชิลาไปนั่งเพลินเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับโดนดึงโดนกด โดนเหนี่ยวอยู่ในรถน่ะนะครับก็คือเรียกว่ามันทันสมัยมากๆจริงๆนะครับก็ลองเลือกดูนะครับก็สำหรับคนที่ชอบเรื่องของแกดเจิตหรือว่านวัตกรรมก็อวตารผมว่าตอนนี้ก็น่าจะเป็นเบอร์หนึ่ง
อ่า
ครับ
โอเคขอเรื่องพี่เพชรจ้าบ้างนะคะ
ครับผมว่าแล้ว
กับข่าวล่าสุดค่ะ
ยังไงฮะ
ยังไงคะเรื่องหัวใจกับน้องเนปจูน
ครับ ก็ ตีกันอยู่ครับผม
ตีกันเลเวลไหนตีกันแบบไหนคะ ตีกันแบบเคลียร์กันได้หรือว่าถอยห่างกันไป
เคลียร์กันได้เคลียร์กันได้เคลียร์กันได้
แล้วทำไมถึงแบบไปข้อความแบบนั้นในกลุ่ม เพราะว่าคนเข้าใจเอา
อ๋อหมายถึงว่าในด้อมผมใช่ไหม
ในแชทใช่ค่ะ
คือเวลาที่เรา สมมติคนเรามันทะเลาะกันเนี่ย ผมก็จะไม่มีการไลฟ์ หรือว่าไม่มีโซเชียล
ค่ะ
เพราะว่าสภาพจิตใจไม่ได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นชาวด้อมเนี่ยเขาเห็นเราไลฟ์อยู่ตลอด ชาวด้อมเกือบพันคนที่เขารักผมมากๆเนี่ยเขาจะเป็นห่วง แต่ผมก็ไม่อยากจะปิดบังพวกเขาผมก็จะบอกเขาว่าเฮ้ย
ค่ะ
มันตีกันว่ะมันน่าจะเลิกกันแหละ
อ่า
ไม่งั้นเขาจะมาถามผมตลอดมันเกิดอะไรขึ้นทำไมไม่ไลฟ์หรือไลฟ์แล้วทำไมไม่มีน้อง ต่อให้ตอนที่เราดีกันน้องไปโรงเรียนแล้วผมไลฟ์เขาก็ยังถามอยู่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะค่อนข้างแคร์ความรู้สึกของกลุ่มแฟนคลับของผมผมก็เลยจะแบบอยากให้เขารู้แต่ผมไม่ได้มา
ค่ะ
แถลงข่าวอะไรผมก็จะบอกเขาว่าเราทะเลาะกันเราเลิกกันอยู่แล้วตอนนี้ แต่ด้วยความรักของ ผมกับเขาเนี่ยมันเป็นแบบ ทรงวัยรุ่นอ่ะ เป็นทรงวัยรุ่นมันก็มีรักๆเลิกๆธรรมดาแหละก็แต่ไม่ได้อยากให้แบบออกข่าวว่าแบบ เลิกกันแล้วแล้วกลับมา return ถึงขั้นแบบเฮ้ย มึงรอดูเทศกาลเพชรจ้าเลยนะเว้ยเดี๋ยวจะมาขายของหรือเปล่าอะไรเงี้ย คือไม่ใช่แบบนั้นคือมันเป็นแบบ เรื่องปกติมากของคนที่มัน รักเลิกกลับมาดีกันง้อกันอะไรแบบเนี้ย
คบกัน แล้วสถานะตอนนี้ให้เรียกว่าอะไรคะ
ตอนนี้เลิกอยู่ ใช่รอเขามาง้ออยู่
และ อ้าวก็คือรอให้ FC มาง้อ
ใช่ใช่ใช่
อ้าวพี่ไม่จ้าไม่ง้อน้องเหรอคะ
เอ้า ไม่รู้
เลิกกันแต่คุยกันทุกวันใช่ไหมพี่จ้า
ก็ ใช่ผมเป็นคนที่แบบ เขาเรียกอะไรวะ คือเราไม่ได้ทะเลาะกันอ่ะ มันไม่ได้ทะเลาะกันมันอาจจะเป็นแค่เรื่องบางเรื่อง ที่มันเล็ก แต่เรา
ไม่เข้าใจกัน
ไม่ชอบ
อ๋อ
และเราก็ไม่ชอบบังคับอะไรทั้งสิ้น ใช่
ตอนนี้เลิกกันใช้คำว่ารอน้องมาง้อ
ใช่
นั่นหมายความว่าเรามั่นใจว่าเราไม่ได้ผิดเหรอคะเราก็เลยต้องให้น้องมาง้อ
แน่นอน คือผมก็อยากจะพูดเหมือนกันนะว่าแบบ วันก่อนเนี่ยคุยกับหลานชายภูผา ซึ่งเขาเป็นแบบติวเตอร์หรือว่าเขาเป็นแบบ เด็กฉลาดอ่ะ เขาก็มาถามผมว่ากูครับ เขาเรียกผมว่าอากู
ค่ะ
กูครับเวลาที่มันมีปัญหาตลอดเนี่ย ทำไม กูไม่เคยออกมาพูดอะไรเลย ผมก็ได้แต่สอนหลานว่าแบบเราเป็นผู้ชายเว้ย มึงไม่ต้องพูดอะไรทั้งสิ้น ต่อให้มึงไม่ผิด มึงก็ไม่ต้องพูด เราเป็นสุภาพบุรุษเราไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น ปล่อยให้คนมันคิดไป ใช่แล้วก็วันเนี้ย มันก็มีข้อความในด้อมชึบเข้ามา ก็มีหนึ่งอันที่แบบว่ามันทัดใจผมว่า เวลามันมีเหตุการณ์ที่มันต้อง ทะเลาะกันน่ะ ทำไมทุกคนต้องสรุปว่าปัญหามันมาจากผู้ชายวะในเมื่อทุกวันนี้ โลกอ่ะชายหญิงมันเท่าเทียม ทำไมปัญหามันต้องเป็นกูวะที่กูเป็นคนก่อกูอาจจะไม่ได้ก่อก็ได้แต่พวกมึงสรุปกันไปแล้ว แต่ว่ามันอาจจะเป็นปัญหาเล็กๆในครอบครัวก็ได้
ค่ะ
ใช่ก็แค่นั้น
แล้วตอน
พี่เพชรแล้วถ้าน้องไม่มาง้อล่ะคะ
ไม่มางอก็ไม่เป็นไรครับ
เราก็ง้อไหม
ผมไม่งอครับ ใช่ครับ
อ้าวแล้วถ้าไม่งอแล้ว
ก็เลิกกันเลย
ใช่ผม ใช่ก็คือตอนนี้คือเลิกกันอยู่
ถ้าน้องเขาไม่มาง้อพี่เพชรจ้าก็คือเลิกกันเลยจริงๆ
ไม่ครับตอนนี้ก็เลิกกันอยู่ครับ
เอางี้เอางี้เอางี้
เลิกถาวรไหม
ถ้า
ไม่ก็คือคนเรามันโตแล้วอะเนาะมันก็ ทุกอย่าง มันทำผิดพลาดกันได้มันทำไม่ถูกใจกันได้ ใช่ถ้ารักกันจริงก็ต้องให้อภัยซึ่งกันและกัน
อภัยกัน
แล้วทำไม
อ่ะแล้วเราถามใจพี่เพชรจ้าคิดว่าน้องจะง้อเราไหม
ง้อสิเขาง้ออยู่
อ่า
เขาน่ารักเขาผมรักเขาเขารักผมเขาง้ออยู่
แล้วทำไมเราบอกว่ารักกันให้อภัยกันได้แล้วทำไมเราไม่ไปง้อเขาอ่ะ
ก็เราไม่ได้ทำอะไรนี่นา
อ๋อ
ผมจะใช้คำนี้แล้วกันว่าใครเป็นคนผูกคนนั้นต้องเป็นคนแก้สิ
เออ
ใช่ผมไม่รู้จะไปแก้อะไร
น้องง้อยังไงคะตอนนี้ เนปจูนง้อยังไงตอนเนี้ย
ก็ทักทายมาผมแต่ก็แปล
ทักว่าทักว่าทักว่า
กนะเด็ก Gen Z แม่งง้อไม่เป็นหรือเปล่าก็ไม่รู้
เออเขาทักว่าไง
เขาทักยังไงคะเขาส่งอะไรมา
ก็ทักเหมือนเดิมเหมือนทุกอย่างไม่มีอะไรเหม
เออื
อนไม่ได้มีการ
อะไรเกิดขึ้น
ใช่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 
เออ
แล้วเราไม่ใจอ่อนเหรอเห็นข้อความว่าเราไม่แบบอุ้ยตายแล้ว
ไม่เรางงว่า เอ้าสรุป
ไม่ได้โกรธกันเหรอ
เราไม่ได้โกรธกันเหรอวะ
ก็ทักมานั่นคือการง้อหรือเปล่า คือง้อแล้วสำหรับเรา
ทักมาอ้อนอย่างนี้เหรอคะหรือว่า
ทำเหมือนเดิมปกติใช่ไหม
ข้อความประมาณไหน
ใช่ใช่มันคือทุกอย่างมันคือเหมือนเดิม ก็เลยงงอ้าวแล้วเราเลิกกันยังไงวะเนี่ยเรายังคุยกันอยู่เหมือนเดิมเงี้ยใช่ใช่
แล้วเราก็ตอบเขาเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ตอบเหมือนเดิมตอบเหมือนเดิม
อ่ะ
อ้าว
ดี
แล้วแสดงว่าดีกันแล้วนี่
ไม่คือเราไม่ได้โกรธกันเลยและไม่ได้ทะเลาะด้วยแต่มันแค่มีบางเรื่อง ที่เรา ไม่ชอบ
เออ
That's it แค่นั้นเลย
นี่เราก็เลิกกันแบบ Gen Z เหรอ
ใช่ไหม เพราะว่าตอนที่เราคบกันแรกๆอ่ะ น้องเขาก็ให้สัมภาษณ์ในไลฟ์ว่า
เออ
ไม่ต้องเป็นห่วงหนูนะคะ
เออ
ถ้าเกิดเลิกกันหนูก็เลิกค่ะเพราะหนูยังเด็ก
อ่า
อ๋อผมเข้าใจแล้วว่ามันเป็นประมาณนี้ใช่
คือพี่เพชรจ้าต้องการคำขอโทษอย่างนี้เหรอคะหรือว่ายังไง
ผมไม่ได้ต้องการขอโทษแต่ว่า แค่ต้องการให้มาง้อมากกว่าไม่เคยหรอไม่เคยงอนแฟนหรืออะไรหรอแต่บังเอิญมันไปออกข่าวอะไรก็ไม่รู้ที่มันไม่ได้มาจากปากผมไง
หรือต้องบอกว่าเออ
แล้ว
ว่าเลิกกันไปแล้วตัดความสัมพันธ์อะไรไม่รู้ผมไม่รู้
ก็มันมีคำว่าถอยขอถอยความสัมพันธ์ไงเขาก็เลยเข้าใจว่าเออเราเลิกกันไปแล้ว
แยกไปเติบโตอะไรประมาณนั้นน่ะ
ต้องพาดหัวว่ายังไง
อ่ะ
เขาพาดหัวไปอ่ะ
เธอ หาทางออกให้พวกหนูหน่อยตอนเนี้ย รอง้ออย่างเงี้ย
ก็คือยังเลิก
ใช่คือตอนนี้ก็เลิกอยู่
เลิก
แต่ว่า
จ้ารับเลิกนะ
ถ้าง้อดีๆก็อภัยได้
อ่า
เอ
เขาต้องง้อยังไงในเมื่อเขาทักมาแล้วอ่ะ
ใช่
โอ้ เขาต้องง้อยังไง
หรือว่าเราต้องบอกเขาตรงๆอะ
เราต้องง้อ
ว่าง้อพี่หน่อย
ไม่บอกไปแล้วด้วย
บอกไปแล้วด้วยว่าง้อพี่หน่อยแล้วเขาตอบว่าไง
บอกไปแล้วด้วย ว่าง้อสิง้อสิ
แล้วเขาว่าไง
กูก็ไม่เข้าใจว่าทำไมคุณต้องไปบอกเขาด้วยว่ามึงง้อสิ นึกออกไหม
เออ
ง้อสิวะอย่างงี้
เออ
แล้วเขาน้องว่าไงครับพอพี่เพชรจ้าบอกง้อสิ
เราก็ไม่ได้ใจร้ายใจดำอะไรเพราะว่าเขาก็ไม่ได้ไปทำอะไรที่มันไม่ดี
อ่า
มันก็อาจจะเป็นเรื่องของความ เข้าใจกันที่แบบ ไม่
ต่างวัย
วัยรุ่นน่ะวัยรุ่นน่ะมึงก็ทะเลาะกันทุกวันอยู่แล้ว
อ่าแล้วเราอยากแล้วถ้างั้นเราตัดสินใจบอกเขาตรงๆเลยไหมว่าอันไหนที่เราไม่โอเค เขาจะได้ปรับไง
ใช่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 
จะได้บอกกันตรงๆไปเลย
ใช่เขาก็รู้แหละแต่สิ่งที่งงมากคือ
เออ
ไปผูกกับนิวเคลียร์จ้า
อ๋อเนี่ยแหละ
โอ้ยนิวเคลียร์นี่แบบ
ยังไงดีคะเรื่องนี้เคลียร์หน่อย
พ่อมันงานเข้าแล้วมันงานเข้าหนูแล้วเนี่ย
เออ
ก็คือวันนั้นน่ะเนปจูนน่ะเขาแบบ อากาศมันหนาวนะบ้านเราเพิ่งหนาว
เออ
ค่ะ
หนาว3 วัน เขาก็บอกวันนี้เรามาปิ้งหมูกระทะกันไหมนะโอเคเขาก็ชวนเพื่อนเขามาผมก็ชวนเพื่อนผมมาแล้วก็ เนปจูนก็จัดโต๊ะ set up ทุกอย่างเลยเสร็จแล้ว ในระหว่างนั้นเนี่ยไทก้า เขาก็อยากเล่นกับเนปจูน เขาอยากเตะบอลกับเนปจูน
ค่ะ
แต่วันนั้นนะพี่เลี้ยงไม่อยู่ เพราะฉะนั้นแม่เขาเนี่ยจึงต้องพาลูกเขามาเล่น
อ่า
ค่ะ
เพราะอากาศดี พอมาปั๊บ เขาก็ไปเตะบอลกับเนปจูน
ค่ะ
ไอ้น้องนิวเนี่ย ก็มานั่งคุยกับเพื่อนพี่เพราะว่าไม่ได้เจอกันนาน
อ่า
แล้วมันก็ เป็นแบบนี้เลย
เออ
มันก็เลยทำให้มีคนแล้วผมก็ไลฟ์อยู่ตอนนั้น
เออคนจับประเด็นไง
ค่ะ
ผมไลฟ์อยู่3 ชั่วโมงตอนนั้น คนก็มองว่าเพราะน้องนิวมาหรือเปล่าแต่จริงๆมันไม่ได้เกี่ยวเพราะว่าเขาเจอกันตลอด
เออ อ่า
เขาบอกว่า
เขาเจอกันตลอด
เพราะว่ากลายเป็นว่านิวอ่ะโดนโยงว่าเป็นเอสจะยังไงมาเป็นคนที่ทำให้
พอแฟนเก่า เขาบอกว่าเหมือนพอแฟนเก่าประกาศโสดปุ๊บเราก็
โสดเลย
ประกาศเลย
มันก็เลยทำให้โยงกัน
อ๋อ
เพราะทางนิวก็โสดพอดีไงคะ
จังหวะ
ว่าเรากลับไปคืนดี
ไม่จริงๆ
เขาอยากจะกลับ
กับนิวเคลียร์
ใช่
จะบ้าหรือวะก็จะไปดีได้ยังไงล่ะมันเป็นพี่เป็นน้องกันไปตั้ง4 ปีแล้วมันเทิร์นไม่ได้แล้ว
เออ
ผ่านแฟนเก่าไง
ค่ะ
เพราะว่าแฟนเก่าของนิวเนี่ย เวลาที่เขามีแฟนเนี่ย ผมก็นั่งกินข้าว
อ่า
เดินช้อปปิ้ง ประหนึ่งเป็นน้องผมอะ
ค่ะ
เขารักใครเราก็ยินดี นิวก็เหมือนกัน มันไม่ได้เกี่ยวว่าแบบใน ชาวเน็ตที่แบบไม่มีใครทนได้หรอกไม่มีใครทนได้หรอกมันไม่ใช่นะครับถ้าเกิดว่าคุณไปอยู่ในสถานการณ์แบบผมอ่ะคุณจะรู้ว่า
อ่า
มันเป็นพี่เป็นน้องกันจริงๆ
แสดงที่คนที่แบบเออเป็นถ่านไฟเก่ากูหรือเปล่าโน่นนี่นั่นพี่อยากเคลียร์เรื่องนี้ยังไงบ้าง
ถ่านมันมอดเปียกไปหมดแล้วติดไม่ได้อยู่แล้ว
เขาจะได้หยุด
เออไม่ติดไฟแล้ว
ใช่ ใช่แล้วชาวเน็ตก็ไปพิมพ์จนแบบงานมันก็ไปงอกที่น้องนิวอีก
ค่ะ
ใช่แต่ว่าน้องเน็บก็ออกมาบอกว่ามันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพี่นิว ใช่เพราะเขาก็เป็นเหมือนกับ เป็นพี่เป็นน้องที่แบบ เอ็นดูซึ่งกันและกัน
แสดงว่าทั้งนิวเคลียร์แล้วก็เนปจูนเขาไม่มีปัญหากันเลยเขาเข้าใจกันมาก
เขาไม่มีปัญหาอยู่แล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยอีกคำหนึ่งที่ผมเห็นในเน็ต ก็คือบอกว่า ดีแล้วแหละเลิกกันไปอ่ะไม่ต้องไปช่วยเขาเลี้ยงลูกหรอกลำบาก โทษนะมึงบ้านกูมีพี่เลี้ยง4 คน
เออ
เช้ากูก็ตื่นมาส่งลูก
เออ
นิวก็ไปรับลูก
เออ
เนปจูนแค่มาเล่น ถ้ากับข้าวผมก็ทำ
เออ
ค่ะ
เขาไม่ได้มาเป็นพี่เลี้ยงนะครับผมคุณต้องแยกตรงนี้ก่อน นะครับเราไม่มีทางพาแฟนเรามาเป็นพี่เลี้ยงลูกเรานะคร
อ่า
ค่ะ
ับ มันมีแต่เล่นกันเป็นพี่น้องกัน แค่นั้น
มีประเด็นไหนที่ชาวเน็ตโพสต์แล้วพี่เพชรจ้ารู้สึกว่าอยากเคลียร์มากเลยประเด็นเนี้ย
มี
เรื่องอะไรคะ
เรื่อง
ผมจดมาเลยนะ
เฮ้ย จด
โอ้
ผมอ่านแล้วผมโมโหมาก
เออเออเออนี่จดมาจริงแล้วนะ
แม่งเมาแล้วด้วย โอเคแม่งมีคอมเมนต์บางอันบอก
มีโพยด้วยอะ
เลิกกันดีแล้ว คือผมจะบอกเลยนะ คนที่พิมพ์แบบนั้นน่ะ มันเป็นอะไรที่เลิกเถอะ คุณเป็นทัศนคติ ที่มันเป็นแบบ toxic อ่ะ
เออ
ค่ะ
คุณเข้าใจไหมคือแบบ คนเลิกกันหรือคนทำธุรกิจล้ม คนดีอ่ะ เขาจะให้กำลังใจเดี๋ยวมันจะผ่านไปนะสู้ๆนะ แต่ถ้าสมควรแล้ว มันจะบอกนะสมควรแล้วมึงเลิกกันเถอะ ไม่ของใคร
นะ นะ
ไม่ยี่ห้ออะไรเนี่ยโอเค
เออ
อ่ะ
คอมเมนต์มันบ่งบอกถึงทัศนคติ ของจิตใจนะครับว่าจิตใจโหดร้ายแค่ไหน
อ่า เออ
นะครับถ้าเกิด มีใครในครอบครัวคุณเกิดเสียชีวิตแล้วคุณก็บอกว่าสมควรแล้ว เนี่ยเห็นไหมมึงก็คือคนชั่วดีๆนั่นแหละเพราะฉะนั้นผมอยากจะบอกเลยว่ามันควรจะเป็นคอมเมนต์ ที่แบบ อาจจะไม่ต้องให้กำลังใจก็ได้ถ้าไม่ได้รู้สึกอะไรก็ไม่ต้องมาพิมพ์ นะครับและอีกอย่างด้วย ชอบบอกว่าไอ้ข่าวแล้วเลิกเนี่ยแม่งไร้สาระมึงเลิกเอามาลงก็ที จริงๆผมก็ไม่ได้อยากจะมาให้สัมภาษณ์นะครับผมอยากให้ไป concentrate กับ ตรงน้ำท่วมนะครับซึ่งวันนี้ค่าตัวผมทั้งหมดเนี่ยผมจะบริจาคให้น้ำท่วมนะครับที่หาดใหญ่ นะครับอันนี้มาตั้งใจไว้แล้วผมรู้อยู่แล้วว่าจะโดนสัมภาษณ์ แล้วก็มีชาวเน็ตว่ามึงช่วยหาข่าวสร้างสรรค์มาหน่อย ครับข่าวที่ไม่สร้างสรรค์ถ้าไม่ชอบก็ปัดทิ้งไปนะครับแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวค่าตัวทั้งหมดผมบริจาคให้ หาดใหญ่
อ่า
นะครับ
ฟ้องเอาค่าเสียหายมาช่วยน้ำท่วมไหมคะ
ไม่ต้องฟ้องหรอกไม่เป็นไรหรอกครับสงสาร
เอามีโพยมีโพยต่อมีโพยต่อ
มีอีก มีอีก
โพยอีกยาวโพยอีกยาว
มีอีก อ๋อโอเค ข้อความบอกเลิกกันดีแล้ว สงสารน้อง สงสารเหี้ยอะไรก่อน คือ ทุกคนน่ะเข้าใจว่าผมเป็นคาสโนวา
ค่ะ
ผมเคยพูดในไลฟ์ไปแล้วนะครับคิดว่าผมเป็นคาสโนวา แต่ผมไม่เคยมีข่าวว่านอกใจแฟนหรือมีชู้แต่ใดเลย นะครับผมเป็นคนแค่ชอบเที่ยวชอบใช้ชีวิตเวลาที่ผมโสดผมก็ใช้ชีวิตของผมนะครับแต่เวลาที่ผมมีใครสักคนผมดูแล ก็ด้วยชีวิตผมเหมือนกันนะครับมึงจะมาสงสารนี่อะไรก่อนนะครับผมดูแลทุกคนอย่างดีนะครับแค่นั้นนะครับแต่ถ้าเวลาโสดผมก็เต็มที่ แค่นั้น นะครับโอ้เวลาสัมภาษณ์เวลาเมาแล้วมันดูเดือดเหลือเกิน
อ่ามีอีกไหมคะมีอีกไหมคะในโพยมีอีกไหมคะ
มี อีกเหรอเนี่ยเดี๋ยวก่อน คอมเมนต์มันเยอะผมอ่านแล้วแบบมันขึ้นอะ
ถึงขั้นต้องจดโพยมาเลยเหรอพี่เพชรจ้า
อะไรนะ
ต้องจดโพยมานี่แสดงว่าเราแค้นใจมาก
ใช่แบบบางทีผมอ่านคอมเมนต์แล้วผมไม่เข้าใจกับตรรกะมนุษย์ อะไรวะ เครียดอะไรเนี่ย น่าจะหมดแล้วแหละน่าจะหมดแล้วน่าจะหมดแล้วอ๋อมีอันนึงอาจจะบอกว่าแก่กันเกินไปความรักมัน
อ๋อ
อายุ generation มันต่างกัน อันนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวหรอกนะครับมันไม่ได้เกี่ยวนะครับมันเหมือนคนชอบฟังเพลงใหม่ชอบฟังเพลงเก่า
ค่ะ
ใช่ผมอาจจะเป็นคนเก่า แต่อาจจะไม่แก่หรอกเว้ย คนที่อายุ น้อยกว่าผมอาจจะแก่กว่าผมก็ได้ มันอยู่ที่ดูแลตัวเองนะครับแค่นั้นเอง
แสดงว่ารักต่างวัยไม่มีปัญหาใช่ไหมคะ
มันก็ไม่ได้มีปัญหาแต่มันอยู่ที่ว่าเราจัดการกับมันได้ไหม คือเราต้องเข้าใจว่า nature ของแฟนเราเขาเด็กเราต้องเข้าใจนะ
ค่ะ ค่ะ
เวลาที่เขาไม่เข้าใจอะไรเราต้อง สอนหรืออธิบายไม่ใช่ไปบอกว่าเฮ้ยทำไม หนูไม่เข้าใจ เพราะว่าเด็ก Gen Z เป็น Gen ที่กำลังจะเจอโลก แต่เด็ก Gen X อย่างผมไอ้แก่ Gen X อย่างผม มันคือเจอมาหมดแล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราต้องยินดีทุกอย่างที่น้องกำลังจะเจอ ไม่ต้องไปสอนอะไรเยอะให้เขาได้เจอเป็นประสบการณ์ ใช่มันอยู่ที่ว่าคบกันแล้วทำแบบนี้ได้ไหม
หรือว่าพี่จ้าต้องทำให้ตัวเองเด็กลงไหมจะได้แบบเอ้ยใกล้ๆกัน หรือว่าตอนนี้ก็เด็กลงเยอะมากแล้ว
ใช่ผมว่าผมก็ทำตัวเด็กลงไปมากแล้วเด็กกว่านี้ก็ปัญญาอ่อนแล้วนะผมว่าใช่
อ๋อ แต่เขาบอกว่าในไลฟ์เราดูเด็กมาก
อ๋อนั่นแหละ
พี่จ้าคิดว่าน่าจะคืนดีกลับมาเป็นรักเหมือนเดิม
ก็อยู่ที่ว่าเด็ก
เมื่อไหร่
Gen Z เขาจะมาง้อยังไง
โอ๊ย
ใช่ใช่
หรือว่าต้องมาง้อตัวต่อตัวหรือเปล่า
นั่นสินะ ไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้คือไม่ได้เจอกันเลยใช่ไหมตั้งแต่งอนกัน
ไม่ตั้งแต่เลิกกันไม่เจอกันเลย
โอ้โหกี่วันแล้วเนี่ย
วันนี้วันที่3
โอ้
แล้วมีวิดีโอคอลไหม
ไม่
ไม่
คิดถึงไหมคะคิดถึงไหม
เขามีทักมาบอกให้วิดีโอคอล
เออ
เราก็ต้องใจแข็ง
อ่า
ไม่
เขาอยากทักมาอยู่ทุกวันเหมือนเดิม
คิดถึงไหม คิดถึงไหม
ใช่อะคะ
คิดถึงไหมคะ
คิดถึงแน่นอนอยู่แล้วโตคนอยู่ด้วยกันมาเจอกันมาตั้ง8 เดือน
อ่
เออ
ใช
า
่
แล้วพี่
เราต้องงอยังไงเผื่อเขาไม่รู้บอกเขาหน่อย
เออบอกเขาหน่อยเผื่อเขาแบบเด็ก
ไม่ใช่แค่งอ
ช่วยแนะนำเขาหน่อยได้ไหม ได้ไหมพี่ก็คุยอยู่พี่ก็งงอยู่เหมือนกัน
พี่เพชรจ้าจะเป็นคนบอกเองถึงจะแบบ รู้ใจพี่เพชรจ้าไงคนอื่นบอกอาจจะไม่รู้ใจเหมือนตัวเองบอก
ต้องมาแบบนี้นะ
อ่า
ทำอย่างนี้นะ
น้องจะได้เนี่ยแหละ
คนงอนอยู่จะให้ไปบอกได้ยังไงว่าเฮ้ยหนูต้องทำอย่างนี้ทำอย่างนี้
แล้วพี่
นึกออกไหม
คิดว่าพี่จะโสดไว้กี่วัน
ไม่เลยผมอ่ะก็คืออยู่ที่ว่า ง้อไหม
เออ
อ่า
ถ้าง้อ แปลว่าแคร์กัน
เออ
แปลว่า อยากจะไปกันต่อ
เออ
ใช่
เอางี้อะไรที่พี่เพชรจ้าเรียกว่านี่คือการง้อเผื่อน้องยังไม่แน่ใจไงว่าอันนี้เรียกว่าง้อหรือเปล่า
สมมุติว่า ผู้ชายแล้วกัน
ค่ะ
ผู้ชายง้อผู้หญิงมีอะไรบ้าง
ซื้อดอกไม
ซื้อดอกไม้
้ พาไปกินข้าว
ถูกต้อง
เออ
ทักหาไง
ไปหา
ทักหา
ทักหาไม่พอ
น้อยไปเหรอ
ต้องไปหา
เพราะว่าเวลาที่เรา
ไปง้อเขา
ง้อเขาอ่ะมันแค่พิมพ์มันง่ายเกิน
อ่าแต่ต้อง
เออ
หรือเปล่า
มากกว่านั้น
ไม่รู้ผมไม่รู้เพราะว่าผมก็ไม่เคยรอใครมาง้อเหมือนกัน
เออ
เพราะว่าปกติผมเป็นคนง้อ
เออ ไปหน้าบ้าน
อ๋อนี่ไงน้องได้ช้อยเยอะแล้ว
เออ
แล้วถ้าเขาไม่งอเราเตรียมใจยังไง
ไปหน้าบ้านยืนตากฝน
เออ
นางเอกมิวสิกเหรอ
ยืนตากฝน
ดีกีตาร์ดีกีตาร์ร้อง
นางเอกมิวสิกเหรอ
เออ
เพลง ผมก็จะเปิด
เจนเน็กโก
วิธีการเจนเอ็กมากตอน
เจเอ็กเหรอ
วิธีการเจนเอ็ก
คิดถึงเพลงของเจเจตลิน อยากให้รู้ว่าเหงา
ครั้งนี้เป็นครั้งที่งอนกันแรงที่สุดหรือเปล่าคะตั้งแต่คบกันมา8 เดือน
ใช่ใช่ใช่ คือจริงๆอ่ะคนเป็นแฟนกันอ่ะมันก็มี ตีกันเรื่องโน้นเรื่องนี้เป็นปกตินั่นแหละใช่
แต่กับเนปจูนแสดงว่ายังมีโอกาสคืนดีกันถูกไหมคะ
มีถ้าเขาง้อดีๆ ใช่คนเราต้องให้อภัยเสมอ
เออ
ใช่แล้วก็เรื่องที่ทะเลาะกันมันไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่
เออ
มันไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่
อ่ะ
ใช่
อ่ะรอง้อนะ
ลองนะจูนนะ
ใช่ ถ้าเพราะว่าถ้ามันเป็นเรื่องใหญ่อ่ะ ง้อไม่หายถูกไหมแต่มันเรื่องมันเล็กมากแล้วก็ไม่ต้องไปตีความอีกนะครับว่าทำอะไรวะ เขาไม่ได้ทำอะไร
เออ
อาจจะผิดที่ผมเองก็ได้
เออ
อ่า
นะอาจจะผิดที่ผมเองก็ได้เขาอาจจะ
ไม่ทำอะไรเลย
ไม่ได้ทำอะไรเลยก็ได้
อ่า
โอเค
โอเคเนาะขอบคุณนะคะขอบคุณ
ขอบคุณพี่
ครับ
ค่ะเสิร์ฟหน่อยนะคะ
พี่เพชรจ้ากล้องสีแดงจ้า1 2 3พี่จ้า
เขาอาจจะมีเชิงผู้หญิงไง
น้องเขาอาจ
แม่งจริงแม่งมีบอกเสือก็ยังเป็นเสือ
เอ้
อ๋อ
ย
แบบคอมเมนต์อะ
อ๋อ
เมนต์มาบอกแล้วเสือยังเป็น